ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับผม อ่ะนะครับหลังจากที่หลายคนถามหานะครับว่าอ้ายมีบ่อ้ายอ้ายมีบ่อ้ายอ๋อบ่แม่นนะครับผม อ่ะมีบ่นะครับก็คือว่า อ่าหกล้อนะครับเนาะอ่ะมาแล้วนะครับรอบแรกเนาะนะครับปกติมันจะมีอยู่ห้าคันนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดมาทีละล็อตก่อนเนาะนะครับเฮ็ดหลายๆบ่ไหวนะครับเมื่อยนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับนี่ตามที่เห็นเลยนะครับคันสีขาว นะครับหนาเป็นตัวใดนะครับนี่หนาเป็นตัวของโรบอคอปนะครับ นี่นะครับ หนาเป็นของโรบอคอปเนาะอ่ากระจกกระจกอ่าต่อไปอาจสิอ่าใส่ขาเหล็กแล้วนะครับ นะครับกระจกใส่ขาเหล็กแล้วเนาะนะครับมันก็จะแข็งแรงขึ้นกว่าเก่า นะครับ เนาะอ่าบานยังก็เป็น ไอ้ พาดวูดคือเก่านั่นละนะครับ อ่ารอบๆคันก็เหมือนเดิมนะครับผมเนาะนะครับแค่เอามาเบิ่งว่า ให้มีแล้วเนาะอ่ะมีแล้วเอามารีวิวให้เบิ่งซื่อๆนะครับ นี่นะครับก็ใส่แนวแนวอ่าแนวล็อกดำเนาะ นะครับ อ่ะยกดำก็มีแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับผม นี่เนี่ยนะครับ เป็นอาเจ้าโรบอคอปเนาะนะครับ อ่ามีหมวกนะครับผมนี่นะครับมีหมวกเนาะ นะครับ ใส่หมวกเข้าไปก็สวยแล้วนะครับผม นี่ มานะครับ ใส่หมวกเข้าไปก็สวยแล้วนะครับเนาะ หรือใครอยากเอาไปใส่ไฟก็แล้วแต่นะครับ เนาะซื้อไฟซื้อหยังมาใส่นะครับนี่ก็ประมาณนี้ละนะครับ ลงลงล่อๆกับแบบนี้เนาะนะครับกับงานบ้านๆนะครับผม นะครับไปกับอ่ากับเป็นงานบ้านๆเนาะนะครับ กะคันส่วนราคาก็เหมือนเดิมนะครับหกร้อยสามสิบบาทเหมือนเดิมนะครับผม เนาะอ่ะหกร้อยสามสิบบาทเหมือนเดิมนะครับถามว่ามีคันเดียวบ่บ่นะครับอ่ามีอีกคันนึงนะครับ นี่นะครับผม <laughs> คันนี้บอกก่อนว่าเฮ็ดสีผิดนะครับก็เลยเอาสีผสมเลยนะครับเห็นไหม เออนะครับ คันนี้เลยเอาสีผสมเลยนะครับเห็นไหมนี่ นะครับผม อ่าทุกอย่างก็เหมือนกันนั่นแหละแค่ผิดแต่สีที่แบบมันอาจจะบ่สวยปานใดหรือไผมักแบบนี้ก็ จัดแบบนี้ก็ได้นะครับ นะ นี่เนาะ นะครับ ไผมักแบบนี้ก็จัดแบบนี้ก็ได้อ่ะคันนี้หกร้อยนะครับหกร้อยถ้วนนะครับ เนาะอ่ะคันนี้หกร้อยถ้วนนะครับอ่ะมีหมวกมีหยังให้เหมือนเดิมนะครับ มีหมวกมีหยังให้คือกันนั่นละนะครับแต่ สีมันก็บ่ค่อยงามเนาะก็เลยอ่าลดลงหกร้อยนะครับเหลือหกร้อยเนาะ นะครับผม นะครับทุกอย่างก็เหมือนกันนั่นละนะครับผิดแค่สีมันบ่ค่อยสวยนะครับ เนาะ นะ มันเฮ็ดสีผิดนะครับ ก็เลยแบบอ่ะผิดกับผิดไปนำกันเลยนะครับอ่ะมีซื้ออยู่อ่าอยู่สองคันเนาะนะครับ นะมีโรโบคอปกับจีก้านะครับอ่าคันนี้หกร้อยนะครับคันนี้หกร้อยสามสิบนะครับ เนาะ อ่ะนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมอ่านะครับก็โอเคก็มาบอกแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับมีรถใหม่รถหยังมากกะสิได้มาเบิ่งก่อนหมู่นี่ละนะครับอาจจะเอามารีวิวให้เบิ่งก่อนเนาะ นะครับทุกคันต้องรีวิวเด้ นะครับพอให้เป็นการตัดสินใจอีก เบิ่งรูปอาจสิบ่พอเนาะนะครับต้องเป็นคลิปเป็นหยังนี่ล่ะอ่ะ โอเคนะครับไว้พ้อกันใหม่นะครับสนใจก็ทักมาได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี่ล่ะนะครับ อ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ